แฟ้มนะคะ เลเวลหนึ่ง Advanced ข้อที่หนึ่ง สิบสอง ลดสอง ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบครับ
เลขศูนย์ตอบเก้าครับ
ตอบเก้าถูกต้อง ข้อต่อไป สี่สิบหก ลดหก ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบครับ
เลขศูนย์ตอบสามสิบเก้าครับ
ถูกต้อง ข้อต่อไป สามสิบ ลดหนึ่ง สี่ เพิ่มสี่ ปัดขึ้นปัดลงไม่ได้แล้ว แยกออกเลย โอเค เซตศูนย์ตอบครับ
เลขศูนย์ตอบสามสิบสามครับ
ข้อต่อไป สามสิบสาม ลดเก้า หนึ่ง เซตศูนย์ตอบครับ
เลขศูนย์ตอบสอง สองห้าครับ
โอเค ข้อต่อไป พร้อม ยี่สิบแปด สอง เพิ่มสองนะ
เพิ่มสอง
ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบครับ
เลขศูนย์ตอบ สอง
ตอบเท่าไหร่ครับ
สองเก้าครับ
อ่า ยี่สิบเก้าถูกต้อง ข้อต่อไป สามสิบ ลดหนึ่ง สาม เพิ่มสาม เต็มแล้วแยกออกเลย ชึบ เซตศูนย์ตอบครับ
เลขศูนย์ตอบ สามสองครับ
สามสิบสองถูกต้องครับ เก่งมากครับ